สวัสดีครับพี่น้อง แฟนๆ YouTube เอฟ ซี ทุกท่านทุกหม่องทุกบอนนะครับ เมื่อนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอลำจำนง Channel นะครับ เมื่อนี้มาติดตามถามข่าว นะครับ ครอบครัวของอาจารย์ดำไม้เดิม นะครับ ซึ่งเพิ่นได้เสียชีวิตไปแล้ว นะครับ ซึ่งอาจารย์ดำไม้เดิมก็เป็นบุคคลที่ สังคมรู้จักหลายนะครับ บ่ว่าสิเป็นแฟนๆหมอลำหลายหม่องหลายบอนนะครับฮู้จักอาจารย์ดำไม้เดิม และก็ศิลปินหลายๆท่าน นะครับก็ฮู้จัก กับอาจารย์ดำไม้เดิมหลายแต่ก่อนครับเพิ่นได้เสียชีวิตไปแล้ว ตอนนี้ก็เลยมาติดตามถามข่าว อ่าทางครอบครัวเพิ่นนะครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำอยากให้ถาม ข่าวถามข่าวว่าครอบครัวเราอยู่จังไดแน่ นะครับผมก็เลยมาติดตามถามข่าว ให้ตอนนี้กำลังฮอดสิเข้าบ้านเพิ่นพอดีครับ บ้านเพิ่นนี่อยู่ทางขวามือนี่แหละครับพี่น้อง ครับอยู่บ่เนาะนี่เนาะ อืมๆเปิดบ้านอยู่ครับพี่น้องเปิดบ้านอยู่ เดี๋ยวให้ผมหาหม่องจอดรถก่อน อันนี้คือบ้านทุ่งไผ่ครับเป็นบ้านเกิดของเพิ่น บ้านเกิดบ้าน เกิดไสเฮบ้านแพไสบือบ้านพือพระอ้อมบ้านต้อมภาคี อยู่หม่องนี้แหล้วครับพี่น้องอ่ะ ลงรถก่อนบ้าน สักครู่สักครู่ โอ้ยอยู่บ่เนาะบ้านนี้เนาะ แม่นบ้านอาจารย์ดำไม่เหลือบ่ครับนี่
แม่นอยู่
แม่นอยู่อยู่อยู่เนาะอยู่ โอ้พอดีพอดี ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ยงานมาหกแต่
มาติดตามถามข่าว
<laughs> งานจะมาหกแต่บ้านเนี่ย
ทางครอบครัวอาจารย์ดำไม่เดิมนะครับทางแฟน หมอหลองแฟนหมอลำเพิ่น นะครับอยากให้ติดตามถามข่าวว่าเพิ่นครอบครัวเพิ่นอยู่จังไดแน่ผมก็เลยมีโอกาสมาใกล้มื้อนี้ก็เลย มาติดตามถามข่าว นะครับเอาจักหน่อยสัมภาษณ์ต่อนะครับเนาะ ครับถือโอกาสสวัสดีพี่น้อง อ่าแฟนแฟน YouTube ทุกท่านทุกหม่องทุกบอนคือเก่านะครับพี่น้อง มื้อนี้มาติดตามถามข่าวครอบครัวอาจารย์ดำไม่เดิม นะครับ ซึ่งเพิ่นก็เป็นบุคคลผู้หนึ่งนะครับ ที่ พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำทุกหม่องทุกบอนรู้จักกันดี นะครับ ก็เลยมาติดตามถามข่าวอ่าทางครอบครัวเพิ่นนะครับ แต่ก่อนเพิ่นก็เป็นทีมงานหมอลำ คณะลูกแม่มูล นะครับ เป็นทั้งดีเจเป็นทั้ง อ่าหมอลำแต่ก่อน คนก็รู้จักหลายเนาะพี่น้องเนาะก็เลยถือโอกาสนี้มาติดตามถามข่าวทางครอบครัวเพิ่นก็สินำพาพี่น้องมาพบกับ แฟนอาจารย์ดำไม้เดิม นะครับ ครับถือโอกาสสวัสดีคุณแม่ นะครับแฟนอาจารย์ดำไม้เดิม ซื้อจะได้บ่ครับซื้อ
แม่วลิสา
วาลิสานะครับเป็นแฟนอาจารย์ดำไม้เดิม
ซื้อเหลนเพิ่นเอิ้นแม่พ้น
แม่ซื้อเหรียญซื้อไม่พ้นเนาะ
คืออีหลีเพิ่นวลิสา
วาลิสา ครับ ทางแฟนหมอลำนะครับอยากให้ติดตามถามข่าว ทางครอบครัวความเป็นอยู่หลังจากที่อาจารย์ดำไม้เดิมได้เสียชีวิตไปแล้ว นะครับก็เลยอยากติดตามถามข่าวว่ากินอยู่จังไดอยู่จังไดเนี่ยกับครอบครัว ลูกเต้าอยู่จังไดแน่ นะครับ
ลูกก็อยู่กรุงเทพเบิดแม่ก็มาอยู่บ้านผู้เดียว
แต่ก่อนนี้บ่ได้อยู่นำกันบ่ครับ ครับอาจารย์ดำไม้เดิม
บ่ ไปอยู่นำลูกยี่สิบกว่าปี
ครับ
เราก็อยู่ผู้เดียวแล้ว
อืมเพิ่นก็อยู่อยู่บ้านนี้หลังนี้แล้วบ่ติ
เราก็อยู่บ้านหลังนี้ล่ะ
อ๋อ ครับครับ
เราก็มาเสียปีหกสาม
เสียชีวิตปีหกสาม
เรามาเสียแล้วก็เลยได้มาอยู่ดูแล
อืมอืมอืมเป็นหยังครับคือ เสียชีวิต
เขาว่าติด ติด ติดเชื้อ โอ้ยยังล่ะ
ติดเชื้อในกระแสเลือดบ่
ในกระแสเลือดลงปอด
อืม ลงปอดเป็นแบบกระทันหันเลยบ่
แล้วก็เสียแบบกระทันหัน
อืมอืม
ขี่รถไปเอายาแล้วก็เลยซ้ำว่าขี่รถไปตายเฉย
อืม
เขาก็นำไปเอาศพมาก็เลยได้มา
อืม ตอนเสียชีวิตนี่เป็นว่าท่านเบิ่งใจเบิ่งหยังเพิ่นอยู่บ่
มาบ่ทัน
มาบ่ทัน
มาเอาบุญกฐิน
อ๋อมาเพิ่นก็เนาะ
แต่เราได้คุยกับลูกเราจนฮอดนาทีสุดท้ายพุ่นล่ะ
ครับ
ตอนนั้นลูกอยู่ภูเก็ต
อืม
ก็เลยขึ้นมาก็บ่ทัน
ครับ
พ่อแม่เนี่ยมาเอาบุญกฐินอยู่บ้านน้องดุมมาเฮ็ดบุญน้ำเอื้อย
อืม ครับ
มาพอพอดีเขาก็เลยได้นำมาเอาไปเอาศพออกมา
ครับ
ก็เลยเอามาเฮ็ดอยู่นี่ล่ะบ้านหลังนี้
อืม
บ้านพ่อบ้านแม่เราอยู่นี่
บ้านพ่อบ้านเกิดบ้าน
แต่แม่นั่นอยู่บ้านน้องดุม
อยู่ อันนี้ก็บ้านท้องพาย
นี่บ้านทงพาย
ครับ บ้านเกิดสะแหบ้านแพสะบือเนาะอยู่บ้านท้องพาย
เฮือนหลังนี้ก็เฮ็ดอยู่นำกันนั่นล่ะแต่กี้ก็ได้
ครับ อืมแต่ก่อนก็อยู่ร่วมกัน
บางก็ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่กรุงเทพ
แยกทางกันจักปีครับกับเรา
ยี่สิบปี
ยี่สิบปีอืม
คือเว้าค่อยแต่ยี่สิบปี
ยี่
<laughs>
สิบปี
โอ้ยว่าจังซั่นแหม
ลูกเต้าก็ยัง
ลูกเต้าก็อยู่กรุงเทพเบิด
อยู่ อยู่อยู่กรุงเทพหมดบ่ครับ
อยู่กรุงเทพ
อืม อยู่กรุงเทพหมด ระยะที่แยกทางกันอยู่กับเรานี่ก็คุณแม่ก็บ่ได้แต่งงานแต่งหยังกันใหม่บ่
บ่
กับผู้อื่นเลย
บ่ได้บอกไผ
ก็อยู่ต่างคนต่างอยู่เนาะ
ต่างคนต่างอยู่
แยกกันอยู่ว่าซั่นเถาะ
แยกกันอยู่
อืมครับ
เราก็ไปหามาสู่ทุกปีนี่ล่ะแต่เราก็ไปอยู่นำลูก
ครับ
แม่กับพ่อก็อยู่คนละหลัง
อืมอืม
พอลูกก็อยู่พุ่นเบิดซื้อบ้านแล้วก็นอนนำลูกใหญ่แม่ก็นอนนำลูกน้อยจังซี่
อ๋อ
ยามกินข้าวก็มากินนำกันอยู่
ครับ
ยามอยู่ยามนอนก็แยกกันอยู่เฮือนไผเฮือนมันเฮือนเราก็มี
อืม ครับ บ้านบ้านอยู่บ้านหนองดุมนั่น
บ้านอยู่บ้านน้องดุม
ก็ยังเป็นหลังบ้านบ้านคือเก่าบ่
บ่มีคนอยู่ขายแล้วปวกขึ้นกินปวกกินเบิดก็เลยขาย
โอ้โอ้ขายแล้ว รื้อแล้วบ้านเถาะอืม
ลูกก็ไปซื้อให้อยู่สายสี่
โอ้
ของเราเป็นบ้านเดียวอยู่หั่นเราบ่ทันได้ไปอยู่
ครับ ลูกเต้าก็เป็นครอบครัวหมดแล้ว
เราก็ไปขึ้นบ้านขึ้นหยังของเราอยู่แต่เราก็ลุกมาแล้วว่าสิไปเราก็มาเสียก่อน
อืมอืมลูกเต้าก็เป็นครอบครัวหมดแล้วแม่นบ่
ลูกเป็นครอบครัวเบิดแล้ว
ได้ไผได้เคยหมดแล้วเนาะ
ได้ไปได้เคยได้เล่นได้เล่นเบิดแล้ว
ครับ อันนี้ล่ะพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับทางช่อง YouTube มื้อนี้มาติดตามถามข่าว แฟนอาจารย์ดำเดิม นะครับพอเพิ่นได้เสียชีวิตไปแล้วก็เลยมาติดตามถามข่าวให้พี่น้องได้รู้ได้ทราบกันแต่ก่อนเพิ่นก็เป็น
เป็นศิลปินคือกัน
เป็นศิลปินอยู่นำคณะลูกแม่มูลแต่ก่อนก็
ลำนำกันจนได้กัน
ล่ำนำกัน
หมอลำมันก็เอาหมอลำ
ครับ
เริ่มต้นจากศรีพนมทอง
ครับ อยู่กับอาจารย์ลุย
แต่ข้าวแบกของ
แต่ก่อน
อาจารย์
แบกกองพุ่นแล
เออ
ดำอาจารย์ลุยอีสานอยู่น้ำ
้วรถบ่มี
แม่อยู่ด้วยกันมาตลอดหลายปีหลายฟ้าหลายปีแล้วแล้วครับผมก็ไปอยู่นำเพิ่น
กัน เรียนล่ำที่แรกจนมักกันนั่นล่ะวะ
อ๋อ
<laughs> ไปมาแล้วเดี๋ยวมาเป็นเอากันเนาะ
ครับ
เออได้เป็นเอาเป็นอากัน
เออ เออดีดีครับ
สู้อ้ายบ่ได้เนาะอ้ายแล้วได้ก่อน
อ้อสู้อ้ายบ่ได้
ผมก็ได้ไปอยู่นำลูกไอ้มุ่นประมาณจัก ครับผมก็ได้ไปอยู่นำคณะลูกไอ้มุ่น ประมาณปีนี่แหละ ตอนนั้น
แต่ลูกแม่ม่วนได้ไปอัดน้ำเพิ่นแต่บ่ได้ไปขึ้นเวทีน้ำเพิ่น
บ่
จ้ะ
โอ้บ่ได้ไปแต่ว่าบ่ได้โอ้ไปอ่านนำเพิ่นอยู่แต่บ่ได้ไปร่วมเวทีนำเพิ่นปานใดติ
ไปอัดแต่เทป ไปอัด ไปเข้าห้องอัดนะแต่กี้
อืมครับครับ
แต่เวทีบ่ได้ไปขึ้นน้ำเพิ่น
ครับ แต่ว่าก็ไปมารวมกันอยู่บ่ติ
จ้ะ
บัดนี้ช่วงนี้ใส่คุณแม่ลำเด้อ ลำให้พี่น้องฟังมื้อจักก่อน
จบบ่จบ
ยังลำได้จำได้อยู่ตัวก่อนลำ
ก่อนลำเก่าจำบ่ได้เพราะก่อน <laughs> มาเลี้ยงหลานจือเอาก่อนแม่ใหญ่บุญช่วง
อ๋อเอาก่อนได้ก็ได้ครับว่าแต่ลำพอลำได้ก็ลำ
เนาะ
อ่า
ก็สิได้
จำ
ครับครับ
อยู่
จำของไผได้ก็ล่ำตัวนั้นละ
แต่ว่า จบบ่จบก็จะว่ากันล่ะเนาะ
อ่า ครับครับครับ
มันแต่พศสิบแปดเพิ่นบ่เอ่ยจักเทื่อ
อืมครับครับ
มันโดดนี่
อ่าก็จะเปิดแค่เด้อ
จ้า
เบิ่งเบิ่งไม่ลังบ่ อ่าโอเคเชิญคุณแม่ลำครับ อ่าเอานี้ละเออ
โอ้ย ละน้อ ลอฟ้าเอ้ยฟ้าห้องหาวเดียวไปถึงเมืองลาวเห็นแต่เมฆตั้งอ่อน เดี๋ยวไปคงเสโดนจำปาสักอยู่ใต้ โอ้ยใจน้อง ห่วงบ่ลืม โอ้ย นอ แล้วบานี้เลี้ยวไปกำเห็นผู้สีเส้นงาเมืองโพธาคายาเจดีย์สูงเสียดฟ้าสถาตังตะกันตา บอนนี้ลาบอนดวงพาแผ่นฟ้าสิ้นกิเลสอาสาวะเป็นสัมมาโคตมะอยู่ห่มโพสีแก้วพระองค์ทำเพียรแล้วหกปีเต็มอยู่กับที่ เอ้ย นอ สิ้นราคาโลกีตัสโลเรียบร้อยมาเป็นแก้วดอกนอไต อรหันต์องค์เอกได้อยู่ในโลกเมืองมนุษย์ท่านเสวยวิมุตติอยู่ห่มโพนอเจ็ดมือเดินจงกรมแล้วยืนนิ่งเห็นโพทองยังซองเดี๋ยวนี้เห็นตั้งแต่มองเจดีย์ตั้งบ่อนท่านเยืนหัวอกตันติดเตือนเห็นน้อยท่านบามูนีอานิมิตสักเจดีย์บอนบาองค์ทรงนิ่ง ไปวิหารสถานที่ลุมพินีที่ประสูติเห็นเสาหินอาโศกัง บังใบดอกที่ไม้บอนนี้ได้มีสาโสดสงสีเสือสาบกธรณีที่พระองค์ทรงลางภาวนายืนนิ่งก็นั่งลังตั้งเทียงวิสาขาเมื่อนั้นพระจันทร์เจ้าก็เล่าติม ในเมื่อนั้นบรรพสูตรพระโคดม ได้เจ็ดวันบามารดากะเล่าไตไพ่ซอยบอยบอยเกินดาวว่าดิ่งลิงลำพระจอมทำเป็นกำพามารดาเจ้ากะบ่มีออกจากนี้ไปเบิ่งป่ามหาวันป่าอิสิปัตนะมฤคทายวันดุงดันเดินดันเห็นแต่ห้อยพระองค์ท่านเทศนาสอนสั่งให้ปัญจวัคคีย์ฟังแต่ปฐมแรกเริ่มเดิมเข้าพุทธกาลเดี๋ยวนี้ท่านเป็นสถูปเจดีย์องค์มุนีจำพรรษาอยู่ป่าดงคงนี้กับปัจจวัคคีย์เป็นภิกษุเทิงหาเดิมดาแต่ก่อนโมพระลุงเอ๋ยอยู่พระราณสีชื่อว่าเจ้าคันทีเป็นเจดีย์นอตั้งไว้ สถาไทย ให้เจือ สถาไทย ให้เจือ ศาสนาของเฮาเอ้ย โอ้ย นอ นี่ล่ะได้เรื่องเกือบสิไปบ่รอด
โอ้ยเสียง
สุดยอด
จะเรียกโจรศาสตร์ผู้เฒ่าเนี่ย
แค้นเนาะเบิดก่อนว่ะ
เสียงแค้นมันก่อน
หมอแค้นกะกี่การเป่า
โอ้ยหมอแค้น
สุดยอดสุดยอดเออ
แค้นน้ำลายเลยหยุดเป่าเลย
ดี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 เสียงยังแจ๋วอยู่ ครับพี่น้อง ฝากพี่น้องทางช่อง YouTube กันแล้วกันพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยพี่น้องเด้อทางช่องหมอลำจำนง Chanal นะครับสำหรับช่องท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณทั้งคุณแม่พ่นหรือว่าคุณแม่
วาริสา
วริษานะครับมื้อนี้มา ติดตามถามข่าวนะครับก็เลย ฝากพี่น้องบ้านเฮา สุขุโซก้อนนะครับซอยเบิ่งซอยแยกกันท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ